โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมจะเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของใครนะครับ ที่เจอปัญหาในส่วนของตัวดิสนะครับที่รันขึ้นมาค่อนข้างจะสูงนะผม ก็วันนี้นะครับผมจะทำวิธีการแก้ปัญหานี้ให้เพื่อนได้ดูนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับจะเจอผมก็เคยเจอนะครับมันเจอปัญหาเดียวว่าบางทีบางโปรแกรม หรือว่าตัว Windows Update นะครับมันรันนะครับทำให้อ่อดิสของเราครับมันกินฮาร์ดดิสค่อนข้างจะสูงแรมค่อนข้างจะสูงทำให้แบบเวลาที่จะเล่นเกมมันจะเข้าอินเทอร์เน็ตท่องโลกอินเทอร์เน็ตในกลายเป็นว่าอ๋อมันก็กระตุกหรือช้าเลยนะครับผมโอเคไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับเพื่อนเดี๋ยวจะยาวนะครับโอเค อ๋อขั้นตอนแรกนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับไปคลิกขวาที่รูป Windows ตัวนี้นะผมคลิกขวาขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับหัวข้อที่สามนะครับที่มีหัวข้อของคำว่าอ๋อ run ครับตัวที่สามนะครับผมให้กดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีอ๋อ ช่องว่างๆนะครับผมเนี่ยที่เขียนว่า Open นะครับจริงๆมันไม่มีตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมพิมพ์ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนพิมพ์หาคำว่า service msc แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์ตามที่ผมวางเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหลังจากที่พิมพ์แล้วก็เพื่อนๆกดโอเคครับผมเป็นขั้นตอนต่อไปครับกดไปเลยครับอนุญาตวางจอนิดนึงนะฮะแล้วก็เลื่อนจอโอเคหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดตัว S นะครับที่คีย์บอร์ดนะฮะกดตัว S ของเรานะตัว S นะครับอ๋อผมลืมเปลี่ยนภาษา ตัว S นะครับผมให้หาคำว่า S Y S main นะฮะ S Y S main ตัวนี้ครับผมอ๋อความหมาย S Y S S S Y S main ตัวนี้ความหมายง่ายๆที่เพื่อนๆจะจำได้ง่ายคือ อันนี้พี่ถูกไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผมบางทีผมก็ศึกษามาแค่ประมาณหนึ่งนะไม่ได้ไม่ได้ลงลึกมากนะผมแต่คิดว่าตัวนี้มันแก้ปัญหาได้จริงๆนะโอเค S Y S main นะครับมันมีความหมายก็คือมันจะเป็นพื้นที่สำรองนะครับในการเปิดเพื่อการจัดเก็บเวลาที่เพื่อนใช้งานนะครับมันจะมีการใช้แรมใช้อะไรใช่ไหมครับไอตัว S Y S main เนี่ยมันจะทำการ manage ระหว่างข้อมูลบางอย่างเนี่ยที่อยู่ในอยู่ในแรมนะครับสมมติว่าคือแรมมันเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลชั่วคราวใช่ไหมครับถ้าแรมพื้นที่ไม่พอเนี่ยมันจะโยกข้อมันจะโยกข้อมูลพวกนี้ครับผม มันจะโยกในข้ออ๋อถ้าผมจำไม่ผิดนามสกุลนั้นจะเป็นไฟล์ล็อกนะครับคือโยกพวกเนี้ยไปไว้ในในส่วนฮาร์ดดิสก์ซึ่งหลังจากที่พื้นที่แรมพอแล้วครับมันจะถูกถ่ายโอนกลับมาจากฮาร์ดดิสก์มาเป็นแรมซึ่งคือต้องบอกกันว่าฮาร์ดดิสก์เพื่อนๆนะครับถ้าฮาร์ดดิสก์ปกติแล้วครับด้วยความที่ว่าค่าค่า read write ครับไม่ได้สูงมากนะครับก็จะเจอปัญหาในการถ่ายโอนไปมาบางทีดิสก์ก็จะสูงขึ้นหรือว่ามันจะไปโหลดที่ดิสก์มากขึ้นเพราะว่ามันโดนถ่ายข้อมูลจากแรมมานั่นเองถ้าเพื่อนความจุของดิสก์น้อยนะครับก็จะเจอปัญหานี้ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะงงนิดนึงถ้าผิดถูกไงก็ขออภัยด้วยนะผมผมก็พยายามหาความหมายของมันมาแล้วนะแต่ก็ตามที่ผมเข้าใจดีนะผมโอเคเดี๋ยวจะยาวเพื่อนกด double click เข้าไปครับผม หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับดูมันจะมีคำว่าเนี่ยครับก็คือหัวข้อรวมๆกันนะครับอ๋อตัวนี้ครับที่เขียนว่า startup type นะครับให้เพื่อนกดตรงนี้นะครับปกติแล้วทุกคนจะเป็น automatic นะครับผมให้เลือกเป็น disable นะครับผมหรือว่าปิดการใช้งานไปนะครับแล้วก็ apply หนึ่งครั้งครับผม แล้วก็โอเคครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือปิดไปเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเช็คได้เลยนะครับว่าตัว S Y S main เนี่ยไอตัวข้อของ startup อ่า startup type นะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็น disable นะครับผมก็คือเปลี่ยนไปแล้วนะฮะกดปิดปิดไปเลยนะครับผมโอเค อ่ะ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆมาดูที่หัวข้อของอ่อตัวของ My Computer นะครับอ่านที่ผมเปิดเอาไว้แล้วนะ เมื่อจะเห็นนะครับว่ามันจะมีอ่อตัวที่เป็นได C ได D อยู่นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ อ๋อคลิกขวานะครับที่ไดที่เราใช้งานนะครับคลิกขวาไดใดไดหนึ่งนะครับก็ไดไหนก็ได้นะครับ แล้วกดที่หัวข้อของคำว่า property นะครับตัวที่ล่างสุดหรือว่าคำว่าคุณสมบัตินะครับ กดเข้าไปครับ แล้วเริ่มมาการจอนิดนึงนะฮะ โอเค หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับอ่าถ้าจะอ่ะเป็น tool นะครับเป็นเครื่องมือนะครับ ก็ให้กดมาที่หัวข้อของคำว่า tool นะครับผมตัวนี้อธิบายนิดนึงนะครับว่าใครที่ใช้ตัว hard disk นะครับผมแนะนำนะครับว่าให้ไป optimize หรือการจัดเรียงเรื่องของ disk defragment บ้างก็ได้นะครับ บ้างก็ดีนะ ใครที่ใช้ hard disk นะครับผมอย่างของผมในไดดีเป็น hard disk นะครับเนี่ยผมกดคำว่า optimize เข้าไปให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็จะทำการ analysis แล้วก็ optimize มันนะครับ analysis ก็คือวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ optimize คือเพิ่มประสิทธิภาพนะครับผมก็แนะนำว่า analysis ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยแล้วค่อย optimize นะผมแต่ว่าใครที่เป็น เอส เอส ดี นะครับทำไม่ได้นะฮะบอกก่อนว่า เอส เอส ดี ทำไม่ได้นะครับต้องเป็น hard disk เท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้ครับเขาจะเขียนอยู่ว่า media type นะครับของผมเป็นอ่า ได C จะเป็น solid state ก็คือ เอส เอส ดี นะครับอ่าได D จะเป็น hard disk drive ก็คือ hard disk ที่เป็นก้อนๆที่เป็นวงเข็มนะครับผมเนาะเป็น hard disk แบบเก่านะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับว่าถ้าใครลงเกมเล่นเกมเนี่ย อ๋อมีการลงเกมลงไฟล์เยอะเนี่ยแนะนำให้จัดเรียงหนึ่งครั้งก็ optimize ไปนะครับโอเค ตัวนี้คือจุดหนึ่งนะครับที่ต้องทำนะครับเพื่อนๆปิดไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ error checking ครับผมอยากให้เช็คในไดด้วยนะครับในดิสด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีในดิสที่มันบางทีที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมีบางข้อมูลที่มัน error อยู่นะครับเพื่อนๆกดเช็คไว้ที่ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า you you don't need to scan the drive หรือเปล่าหรือว่าต้องการสแกนไดรฟ์ผมผมก็จะทำการสแกนไดรฟ์ไปนะครับ เพื่อหาว่ามันมีไดรฟ์ที่มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ทำการ ตรวจสอบไปปล่อยเขาตรวจสอบไปนะผมตรงนี้ก็คือปล่อยไปเลยนะครับ แนะนำนะครับว่าทำทั้งไดรฟ์ C และไดรฟ์ D จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพื่อนเช็คทั้งสองไดรฟ์เลยนะครับเพราะว่าบางทีเกมที่เพื่อนเล่นอาจจะไปอยู่อีกไดรฟ์หนึ่งหรือว่าเพื่อนจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไดรฟ์ไหนกันแน่นะครับเพราะบางทีเรามีการเปิดเช็คไฟล์เช็คไฟล์เปิดใช้งานไฟล์ไดรฟ์ที่แตกต่างกันนะส่วนใหญ่ไดรฟ์ C จะลง Windows หรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับไดรฟ์ D จะเป็นการเก็บข้อมูลส่วนสำคัญส่วนอื่นเผื่อเอาไว้backup อะไรเงี้ยก็คือแนะนำว่าทำทั้งคู่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ที่ผมอ่ะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า your drive was successful scanned นะครับ your drive scanned the drive no error were found ก็คือไม่พบ อ่าไม่พบตัวที่เป็นโฟลเดอร์ที่เป็นมีปัญหานะครับผมก็ไม่มีโฟลเดอร์ error เนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ใครที่ใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับอย่าลืมนะครับว่า optimize and defragment drive นะครับเป็นการจัดเรียงข้อมูลนะครับแนะนำว่าควรจะทำนะครับใครใช้ฮาร์ดดิสก์นะฮะแนะนำนะควรจะทำนะครับก็โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวจะคลิปจะยาวไปนะฮะประมาณห้านาทีหกนาทีพอแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมที่ตามมานะผมยังไงก็ฝาก ยังไงก็กดไลค์กดคอมเมนต์ subscribe อะไรคุยกันได้นะผมใครติดปัญหาอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมก็ผมอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับช่วงนี้แล้วก็ แฟนเพจ Facebook ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เพจเพจ Facebook ผมมันมีปัญหาครับผมใครที่พิมพ์เข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครที่ผมตอบช้าต้องขออภัยยกมือไหว้ขออภัยจริงๆนะครับพิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามหาวิธีแก้นะครับผมส่วนวิธีไหนที่เพื่อนพิมพ์มาแล้วมันเป็นปัญหาที่ผมเจอเหมือนกันหรือว่าปัญหาที่ผมไม่เคยเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามหาวิธีมาแก้ไขให้เพื่อนๆนะครับผมจะได้ใช้คอมพิวเตอร์อย่างมีความสุขนะผมโอเค วันนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ